คันนี้เป็น Nissan Almera นะครับ สีขาวเกียร์ออโต้นะครับ เป็นรถที่สมบูรณ์มากๆ สวยงามสุดๆนะครับ สภาพเหมือนป้ายแดงนะครับ นางฟ้าจริงๆนะครับ สวัสดีครับโปรออโต้รถมือสองที่ดีที่สุดและถูกที่สุดนะครับ วันนี้ก็รีวิวรถเข้าใหม่นะครับ สวยสุดๆนะครับ สภาพนางฟ้าจริงๆ อย่างที่บอกไปนะครับ คุ้มค่ามากคันนี้นะครับ เหมือนสภาพป้ายแดงจริงๆนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยครับ ผมเริ่มให้ดูจากจุดที่สำคัญที่สุดของรถนะครับ ลูกค้าห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ ลูกค้าท่านไหนที่กำลังเลือกซื้อรถยนต์สักคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับ ลองดูจุดนี้ให้ดีนะครับรถนะครับเริ่มจากด้านหน้าหรือว่ามุมนะครับต่างๆนะครับน็อตนะครับต้องไม่เคยไขไม่เคยขยับนะครับคานหน้านะครับควรจะต้องมีสติกเกอร์แบบนี้นะครับไม่จำเป็นนะครับจะไม่มีใครลอกออกนะครับถ้ารถไม่มีอุบัติเหตุมานะครับหรือว่าเจอเฉี่ยวหรือว่าชนมานะครับหรือว่าเอาไปเคาะทำสีนะครับสติกเกอร์ต้องอยู่ครบนะครับน็อตพวกนี้ต้องไม่ไขไม่ขยับนะครับรวมไปถึงฝากระโปรงนะครับซูมดูใกล้ๆชัดๆนะครับ ถ้าเป็นรถที่มีอุบัติเหตุมาหรือว่าแกะไขมาแล้วนะครับแบบนั้นเราต้องพิจารณาให้ดีว่าทำไมนะครับรถปีใหม่ๆนะครับหรือว่ารถที่สภาพยังดีอยู่เนี่ยทำไมจะต้องไปไขน็อตไปปรับแต่งนะครับไม่ควรนะครับควรจะต้องพิจารณานะครับหรือว่าให้คนขายนะครับชี้แจงเราให้เคลียร์ให้ได้นะครับ อันนี้เป็นแผ่นเพจนะครับ แผ่นเพจเดิมๆนะครับพลาสติกยังมีครบนะครับพลาสติกซีลแผ่นเพจมาจากโรงงานยังมีอยู่นะครับเส้นกราวพวกนี้สำคัญมากนะครับ น็อตนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับน็อตต้องอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงนะครับต้องมีปั๊มนิสสันแบบนี้นะครับ มีสติกเกอร์มอก.นะครับรายละเอียดต้องค่อนข้างจะดีแล้วก็ชัดๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับดูกันลึกๆนะครับ ต้องไม่มีรอยเยิ้มนะครับไม่มีสายไฟหลุดนะครับไม่มีรอยแตกหักนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับสภาพสมบูรณ์มากนะครับ ดูด้านข้างเครื่อง หลังเครื่องนะครับรายละเอียดทุกจุดนะครับ เหมือนรถใหม่ป้ายแดงในโชว์รูมเลยนะครับ ดูรอบคันกันต่อนะครับทั้งหน้ากระจังนะครับไฟหน้านะครับไฟหน้านี่ลูกค้าเอานะครับเดี๋ยวเราขัดใหม่ให้ใสปิ๊งเลยนะครับบอดี้สวยๆเดิมๆนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าบางเดิมโรงงานจริงๆนะครับรถไม่เคยทำสีมานะครับ ภายในกันต่อเลยนะครับเริ่มจากสันประตูกันเลยนะครับซูมให้ดูชัดๆนะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้ พรมนะครับเราแถมพรม 3D นะครับ ไมล์คันนี้นะครับไฮไลท์ของรถคันนี้คือไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้นะครับยืนยันแล้วก็รับประกันว่าเป็นไมล์แท้นะครับเป็นแอร์แบ็กนะครับ สวยงามมากหรูหราจริงๆนะครับเบาะหนังสีดำนะครับคู่มือจดทะเบียนอยู่ครบนะครับคู่มือ book service อยู่ครบนะครับคันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ 91,239 กิโลนะครับบาร์โค้ดจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับไฟ ABS ไฟ Airbag นะครับไม่มีโชว์ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับคันนี้เป็นไมล์แท้จริงๆนะครับ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากที่สุดเลยนะครับ สมบูรณ์มากจริงๆนะครับเหมือนใหม่อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เล่มทะเบียนมีพร้อมนะครับ คู่มือ book service มีพร้อมนะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูคันนี้นะครับสวยเดิมโรงงานเลยนะครับรายละเอียดทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีการไขไม่มีการขยับแม้แต่จุดเดียวนะครับเน้นนะครับ เพจบันไดนะครับสวยงามนะครับซอกเบาะซอกพรมนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ด้านหลังต่อเลยนะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับสวยงามมากภายในไม่มีเสียหายไม่มีแตกหักหรือว่าเบาะขาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ สมบูรณ์จริงๆนะครับ ดูเม็ดอาร์ควงกบประตู หลังขวาครับ ดูท้ายกันต่อเลยนะครับไฟไม่มีแตกลายงานะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้เดิมจริงๆนะครับน็อตไม่ขยับแม้แต่จุดเดียวนะครับ น็อตตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับทั้งคันเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ คันนี้ไม่เคยติดแก๊สไม่เคยดมแก๊สนะครับ รายละเอียดดีมากนะครับ กาวเดิมโรงงานเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ดูลึกๆชัดๆนะครับ อเมล่าเนี่ยข้อดีนะครับคือเป็นรถที่กว้างมากนะครับเป็นอีโคคาร์ที่กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ทั้งห้องโดยสารนะครับแล้วด้านหลังนะครับก็ยังเก็บสัมภาระได้เยอะนะครับเหมือนรถหรูๆทั่วๆไปราคาล้านกว่าบาทเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านท้ายนะครับเดิมๆนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ คันนี้นะครับก็ติดสเกิร์ตมารอบคันนะครับชุดแต่งนะครับสวยลงตัวมากนะครับบอดี้อย่างที่เราบอกไปว่าสีเดิมโรงงานนะครับแล้วก็ยังได้ขาวมุกอีกนะครับสีขาวนะครับขาวธรรมดาขาวเดิมโรงงาน เม็ดอาร์ควงกบประตูด้านซ้ายนะครับ สวยงามมากนะครับคันนี้ ไม่มีที่ติเลยนะครับเป็นรถที่น่าใช้จริงๆนะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับราคานะครับถูกสุดๆนะครับอันนี้เป็นเม็ดอาร์ควงกบประตูด้านซ้ายหน้านะครับเสาประตูนะครับ ด้านซ้ายตรงกลางนะครับ รายละเอียดทุกจุดนะครับ ดูชัดๆลึกๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับคันนี้ผมจัดไฟแนนซ์ให้เต็มนะครับลูกค้าออกรถขอผม5 บาทนะครับขับฟรี2 เดือนนะครับหรือ90 วันนะครับถ้าลูกค้ามีสลิปมาแล้วมีประวัตินะครับลูกค้าจะได้ขับฟรี90 วันนะครับใช้เงินแค่5 บาทออกรถคันนี้ได้เลยพร้อมรับประกันก่อนและหลังการขายนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับซื้อรถกับผมสบายใจได้เลยว่าคุณได้รถที่ดีคุ้มค่าสุดๆแน่นอนนะครับ และพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเต็นท์นะครับอยากตัดไปขายทำกำไรนะครับโทรมาหลังไมค์ได้เลยนะครับคันนี้ผมสามารถทำราคาให้ได้ไม่ถึง 200,000 นะครับถือว่าคุ้มค่ามากนะครับกับสภาพรถแบบนี้นะครับเล่มไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายนะครับของแถมนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าซื้อใช้นะครับหรือว่าตัดไปขายนะครับ เหมือนเดิมนะครับกล้องหน้ากล้องหลังแบตเตอรี่ใหม่นะครับน้ำมันเต็มถังนะครับอยากได้อะไรบอกมาได้เลยนะครับเราจัดหามาให้ลูกค้าได้หมดนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแล้วเรายังมีรถให้เลือกมากกว่าอีก100 คันนะครับดูจากรีวิวแล้วก็กดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ